เราต้องเล่นแบบกองโจรนะครับ โอ้ โคตรเยอะ มา ระเบิดตาลิบันเคยเห็นเปล่า Yes ระเบิดตาลิบันครับผม Double Kill สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกๆคนด้วยนะครับผมตอนนี้เราก็อยู่กันในเกมที่มีชื่อว่า Roblox นะครับใน map ของ Phantom Forces นะครับผม ได้ยินไหมฮะ Phantom Forces นะครับแล้วก็พบกับผม Pokpong Island นะครับแน่นอนครับว่าในคลิปนี้เราจะมาเล่นอาวุธปืนที่มีชื่อว่า AK-12 กันนะครับอยู่ในหมวดหมู่ Assault Rifle นะครับผมน้ำลายเต็มไมค์ I'm sorry I don't know ก็มีเพื่อนๆน้องๆนะครับขอปืน AK-12 เป็นจำนวนมากก็ต้องขออภัยด้วยนะฮะที่ <laughs> ห่างหายไปนานนะครับโอ้โหยอมรับว่า ห่างหายเกมนี้ไปแบบพอสมควรเลยนะไม่รู้เลยว่ามีไอ้เจ้าของปืนเนี่ยมายืนคุมด้วยนะครับ แล้วก็ลืมวิธีเล่นหมดแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราจะมารื้อฟื้นความทรงจำไปด้วยกันนะฮะมันอยู่ในแรงศูนย์นะครับและผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยรวมถึงตัวผมด้วยนะครับที่สมัครเกมครั้งแรกมาเนี่ย เราจะได้ปืน AK-12 มาครอบครองนะครับซึ่งผมเองก็ใช้มาเหมือนกัน damage ที่ทำได้เนี่ยอยู่ที่ 33-20 นะครับ fire rate นะครับผมจะแบ่งเป็น 3 ประเภทนะครับแบบ auto จะยิง 700 นะครับผมยิงแบบ burst เนี่ยจะรัว 3 นัดนะครับเหมือน M16 เลย fire rate เนี่ยอยู่ที่ 1,000 นะครับและสุดท้ายเป็น semi auto fire rate อยู่ที่ 700 นะครับ auto กับ semi เนี่ยก็ไม่ได้ต่างอะไรกันมากเลยนะ 700 เท่ากันนะครับแต่ว่าจุดเด่นของปืนนี้เนี่ยก็คือแบบ burst นะครับ fire rate สูงมากครับผม 1,000 รู้สึกว่าจะเท่ากับ ปืนกลเบาเลยนะนี่ไง เท่ากับ PPSH เลยนะครับ ใน1 magazine เนี่ยจะมีอยู่ 30 นัดแต่ถ้ามันคาอยู่ในรังเพลิงก็จะเป็น 31 กระสุนสำรองมีอยู่ 120 นัดนะครับแต่เราก็สามารถหาเก็บตามพื้นได้เรื่อยๆเพราะว่าในหมวดหมู่ของ Assault Rifle เนี่ย ก็จะมี player คนอื่นใช้นะครับเราสามารถไปเก็บกระสุนปืนจากเพื่อนหรือจากศพของศัตรูได้นะครับสำหรับที่ใครไม่อยากฟังเรื่องราวของเจ้าปืนนี้นะครับคุณก็สามารถกรอไปดูผมเล่นเกมได้เลยมันถูกสร้างขึ้นมานะครับเพื่อเสนอให้กับทางรัฐบาลของรัสเซียแต่ทางรัฐบาลเองเขาก็เล็งเห็นว่ามันก็เป็นปืน AK ธรรมดาธรรมดานะครับผมก็ไม่มีอะไรมากระบบกลไกของมันเนี่ยก็ไม่ได้ต่างอะไรจากปืน AK ทั่วๆไปนะครับผมจนรู้สึกว่าจะมีปัญหาอะไรสักอย่างนะครับจนทางรัฐบาลเนี่ยเขาก็ต้องมาอุดหนุนจัดหาปืน AK-12 มาให้กับทางกองทัพนะครับ ก็นี่คือเรื่องราวของเจ้าปืนนี้นะครับ แต่ก่อนโดนรัฐบาลปฏิเสธนะฮะแต่หลังๆมารัฐบาลเขาก็เริ่มจัดหา AK-12 มาใช้นะครับในกองทัพ อันนี้ก็เป็นข้อมูลที่ผมหามาจากเว็บไซต์หนึ่งนะครับผมและนี่ก็คือข้อมูลคร่าวๆของปืน AK-12 นะครับผมตั้งแต่ผมลงคลิป เกี่ยวกับ Phantom Forces มาเนี่ย ไม่เคยมีใครสักคนเลยนะครับผมพูดได้เต็มปากเลยนะว่าพี่หาข้อมูลมาจากไหนข้อมูลที่พี่หามาจากในเว็บนี้มันผิดนะไม่มีสักคนเลยครับมาถึงก็ทัวร์ลงผมเลยมาว่าผมว่าพี่ไม่มั่วว่ะอะไรอย่างนี้นะครับซึ่งผมเป็นคนเล่นเกมธรรมดานะครับผมไม่ใช่เจ้าของปืนผมก็หามาจากในเว็บไซต์นี่แหละ ไม่มีสักคนเลยนะครับผมหรือใครที่มีข้อมูลเพิ่มเติมมากกว่านี้นะฮะก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับมาแชร์กันนะครับผม โอเค มันใช้กระสุนปืนขนาด 5.45 นะครับคูณ 39 มิลลิเมตรนะครับผมสามารถหาเก็บตามพื้นได้แบบสบายๆนะครับเดี๋ยวใส่ skin ก่อนเพื่อความสวยงามนะครับผมเป็นลายหิมะ ว้าวโคตรเจ๋ง ส่วนเรื่องการแต่งปืนนะครับผมจะใช้เป็น scope คูณ2แล้วก็ grip สามเหลี่ยมนะครับผม แล้วก็ปลอกลดแรงที่ปืนเลเซอร์สีเขียวนะฮะก็แล้วแต่ความชอบของพวกคุณเลยนะฮะว่าจะแต่งปืนแบบไหนไม่ fix นะครับผมบางคนก็แต่งความสวยงามอะไรอย่างนี้นะครับเพราะเกมนี้มันให้เราแบบแต่งแบบหลากหลายอยู่แล้วนะฮะ โอเคไปเลยครับผมปืน AK-12 ครับปืนเริ่มต้นโอเคเราเริ่มเลย อันนี้เราไม่เล่นนานมากเลยนะครับผมยอมรับเลย โอเค เดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยนเป็นโหมด burst กันบ้างนะครับในการกดตัว V 1 ครั้งนะครับเห็นไหมตัวละครเราก็จะกดเปลี่ยนระบบปืน ยิงแบบ burst นะครับเราจะยิงรัว3นัด คล้ายๆ M16 เลยใช่ พอดีเลย ถ้าเราเทียบเท่ากับ M16 ที่ใช้ได้เป็นระบบแบบ burst นะครับ ยิงรัว3นัดเหมือนกัน fire rate ของมันนะครับอยู่ที่ 900 นะครับผมถ้าเทียบกับ AK-12 ยิงแบบ burst นะครับ fire rate อยู่ที่ 1,000 นะครับผมยิงรัว3นัดเหมือนกันแต่ว่ามันน่าจะแตกต่างกันตรงที่เรื่องของ damage นะครับ damage ของ M16 เนี่ย 35-22 นะฮะส่วน AK 33-20 นะครับผมซึ่งในระยะไกลเนี่ย AK-12 จะทำ damage ได้น้อยกว่า นะแต่ว่าแลกกับการที่ fire rate มันสูงมากเลยนะครับ โอเคเราพร้อมที่จะลงสมรภูมิแล้ว ไม่ได้แบบนานมาก ไปสิงอยู่ในเกม War Thunder เอ้ยมันนอนอยู่ โอเคได้ kill assist นะฮะนี่ไงเพื่อนก็ใช้ปืน AK-12 เหมือนกัน เก็บกระสุนปืนลงมาเลยครับทีนี้เราจะใช้เป็นระบบแบบ burst กันบ้างนะครับผมในการกดตัว V หนึ่งครั้ง จะเป็นการเปลี่ยนระบบของปืน มา fire rate ผม 1,000 นะครับ พร้อมรวมถี่ยิกเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นเพื่อน เฮ้ยเพื่อนหลังมาเข้าอู้คุณดูสกอน อุ้ย คุณดูสกอน ยิงรัวมาก สุดจริงๆครับผมบอกตัวเนี่ย นี่ไงนี่ไง ผมบอกเลยครับ fire rate สูงมาก แนะนำเลยว่าใน ระยะไกลกับระยะกลางเนี่ยแบบ burst ดีมากนะครับ แต่ถ้าใครเซียนๆแล้วก็ใช้แม่งทั้งเกมไปเลยครับ แต่ผมเล็งว่าถ้าในระยะประชิดเนี่ยน่าจะยิงแบบ auto ดีกว่า แต่ก็น่าจะไม่น่าจะเกี่ยวนะครับแบบยิงแบบ burst ก็ได้ fire rate เราสูงอยู่แล้ว เดี๋ยวเราจะเล่นแบบแนวกองโจรนะครับซึ่งเนื่องจากว่าที่ผมเนี่ยไม่ค่อยได้เล่นนะฮะถ้าจะเข้าไปบวกเนี่ยผมว่าผมเสียเปรียบแน่นอน เราจะเล่นแบบหลอย เพื่อน เกิดอะไรขึ้น ศัตรูน่าจะอยู่ตรงนู้นนะมีผมเห็นมันโดดอยู่นั่น นี่ไงผมเจอมาแล้ว Come on เฮ้ยมีคน โอเคเอ้ยโดนอยู่นะ มันมีคนหมอบอยู่ตรงใต้ท้องรถ เดี๋ยวหลบก่อนเปลี่ยนกระสุนแป๊บ เฮ้ย เหมือนมีคนยิงปืนทางนี้ ผมเห็นมันแล้ว อู้โคตรเยอะ เฮ้ย ยิงแบบ burst ก็ถือว่าเอาเรื่องอยู่นะอุ้ย เรียบร้อยครับผม ยิงแบบ burst ถือว่าดีมากนะฮะอย่าเพิ่งดูถูกไปนะครับ สำหรับปืนเริ่มต้น ถือว่ายอดเยี่ยมมาก เดี๋ยวเรารอฮิวแป๊บหนึ่ง damage แบบแรงมากอุ้ยนู่น เจอแล้วเอ้ยนั่นโอเคมันตายครับผมยอดเยี่ยม โอเคครับถ่ายแล้วเว้ยเฮ้ย ออกจากตรงนี้ด่วนๆครับผม เพราะว่ามันมีคนใช้ปืนกลหนักนะฮะ ซึ่ง fire rate มันสูงมาก ไม่ตายด้วย reloading กิ๊กกลึดตึง หลังเข้าหลังเข้า โอเคอุ้ยมันมาจากไหนวะ ไอหมอนี่มัน โอ้โหเฮ้ย ยิงไม่ต้องหลาย damage ไม่ตายนะฮะ และที่สำคัญเลยนะครับ ผมบอกเลยว่าต้องระวัง ping มาด้วยโอ้อะไรวะเนี่ย triple kill อ๋อไม่ใช่ฮะ double kill ครับผม และที่สำคัญเลยนะครับ คือไอ้เกม มาซี่คือไอ้เกม Phantom Forces เนี่ยมันจะมี ping ค่อนข้างเยอะนะฮะ double kill แล้ว อะไรกันนี่ นู่นผมเจอมันหลบหลังรถตำรวจแป๊บ เฮ้ย มันยิงกดทะลุมาได้ไง เฮ้ยซับ โอเคสวยครับ1911ก็ยังไม่ทำให้ผิดหวังนะโอ้โห โอ้รู้สึกว่าคนใช้ปืนนี้เยอะกันมากเลยนะ HK 20 HK 21แต่ยอมรับเลยว่ามันเร็วแรงจริงๆฮะ ต้องยอมรับเลยนะครับ โอ้ตายคู่นะครับนี่เห็นไหมฮะก็ยังมีคนใช้ AK-12 อยู่ ปืนก็ยังถือว่าไม่ได้ขี้เหร่อะไรมากมายนะครับ โอ้ต้องยิงแบบ auto ซะหน่อย ยิง auto ก็ดีนะครับ แต่ศัตรูเนี่ยมันอยู่ตรง จุดนั้นมากเลยนะฮะอุ้ย โอ้โห เห็นไหมมันใช้ปืนนี้กันเยอะมากเลยนะครับ <laughs> ก็คงอาจจะเล็งเห็นว่าปืนนี้มันอาจจะยิงสนุก โอ้โหมันนอนได้ไหม ใช้ปืนนี้ทุกคนเลยนะครับอะไรกันนี่ อันนี้มันเกม Phantom HK21 โอ้โหนอนดักอย่างนี้เลย จะบอกนะว่าโอ้เฮ้ย Reloading หมอบก่อน มันยิงทะลุกำแพงได้นะครับอย่าลืม โอ้ยตกใจโดดเพื่อนนายกระโดดลงมานี่แบบเสียวเลยอ่ะบอกตรงเดี๋ยวเรารอให้ HP เราเพิ่มก่อนนะครับเฮ้ยผมได้ยินเสียงฝีเท้า มันอยู่ข้างบนเปล่าวะ ใช่ครับมันอยู่ข้างบน เดี๋ยวเราจะเข้าไปเซอร์ไพรส์มันนะฮะ เฮ้ย ใครวิ่งอยู่วะ What's up dude เพื่อน เรียบร้อยนะฮะเป็น1 kill ครับ เรียบร้อยครับผม1 kill วิ่งถอยหลังมาครับผม moonwalk แบบไมเคิลแจ็คสัน โอ้โหเฮ้ย HP เหลือหนึ่งฮู้ HP เหลือหนึ่ง โอเคตาแรกเราก็ประมาณนี้เลยนะฮะยิงแบบได้ มันมากครับผม โอเคมาเกมต่อไปกันเลยครับ เดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยน scope กันบ้างนะครับเพราะว่าเราปลดล็อกของใหม่ๆมาเพียบเลย เป็น G79 M145 เลย ก็น่าสนใจอยู่นะแต่ว่าเอา ผมว่าเอาแบบเดิมดีกว่า ตามนี้เลยครับ ลุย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  มาเลยครับผม จัดไป reloading เลยครับกับด่านบ้านที่คุ้นเคย เราอยู่ทีมสีน้ำเงินเราต้องเล่นแบบกองโจรนะครับ โอ้ โคตรเยอะ มา ระเบิดตาลิบันเคยเห็นเปล่า Yes ระเบิดตาลิบันครับผม Double kill อย่าหาทำนะครับและสิ่งที่ผมเกลียดใน Phantom Forces มากๆเลยนะครับนั่นก็คือการ delay นะครับผม คืออย่างเช่นเราสไลด์หลบหลังบ้านหรือหาอะไรก็ได้เราแบบเราหลบหาที่กันบังแล้วเนี่ยแต่ว่าเรามาตายข้างนอกนะครับ มันคืออะไรครับผมไม่ค่อยเข้าใจ มัน delay ไง น่าจะเป็นที่เซิร์ฟมันเป็นของยุโรปนะครับผม โอ้โหเอลสโรโหไม่ตายด้วย นี่ขนาดเรายิงทะลุกำแพงแล้วเนี่ย เฮ้ยมีศัตรูครับ ซุ่มก่อนซุ่มก่อน ไม่มาโอเคเพื่อนเรา วิ่งโผล่มาแล้ว มีศัตรูนะ ทางขวามือเรานะครับ มันขึ้นไปข้างบน โดนนะฮะ มันออกมาไหมไม่น่าจะออกดูทรงแล้ว จริงๆด้วยครับ มันรู้ว่าถ้าเกิดมันออกมาเนี่ยมันตายแน่นอน เฮ้ยมี sniper ว่ะเอาระเบิดอุ้ยมันรู้ double kill เลย น่าจะเป็นเพื่อนแบบมันเพิ่งเกิด โอ้ยหมอนี่อีกแล้ว ไอหมอนี่มันชอบล้วงบ้านนะครับ บรรยากาศในเกมตอนนี้เริ่มมืดแล้วนะครับ ตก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 เอานี่ไปกิน ศัตรูครับศัตรูโอเค double kill โอ้โหไอ้นี่ไงหมอนี่ไง เราสู้มันไม่ได้นะเนื่องจาก fire rate ปืนของเขาสูงกว่า แต่เราก็สามารถทำ damage ให้เขาได้นะครับถ้าเป็นเรื่องจริงนี่ <laughs> กระสุนปืนเพียงนัดเดียวนะครับก็สามารถทำให้ศัตรูหรือสิ่งมีชีวิตเนี่ย สามารถตายได้นะครับ โอเคซ้ายเคลียร์ขวาเคลียร์ โอเค บรรยากาศในเกมตอนกลางคืนถือว่าใช้ได้ครับผมสว่าง โอเคได้ assist มันรู้นั่น ตายคู่ HK จะไปสู้กับ AK-12 กันเหรอ มีปืนเจ๋งๆแต่ทำไมไม่ใช้มาใช้ปืนต้องมีเลเวล ปะโถเฮ้ยเอานี่มาเลย กด V ค้างนะเป็นการเก็บปืน เอาปืนเก่าของเรามาเลยฮะ มันบุก หวัดดีเพื่อน มีสโตนนะ ประตูน่าจะอยู่ข้างบนครับ ใช่แน่เลย เอ้ย โอ้ reload ปืนให้พร้อมครับผม หรือตึง แครก double kill yeah ช็อตนี้ถือว่าสวยอยู่ครับ เอาระเบิดมา ศัตรูตาย มันต้องขึ้นมาแน่นอนครับไอ้หมอนั่น โอเค พยายามเช็คหลังด้วยนะครับ ขวาเคลียร์ไหม ออกมาออกมา โอเค โอ้เรายิงเป็นรอยกระสุนเลยเห็นไหม เยี่ยมหุ้ย เสียงอะไรไอ้เพื่อนทำไมนาย AFK อู้เพื่อน อู้ดูชี้ตำแหน่งเพื่อนก่อนโอเคไปแล้วไม่อยู่แล้วบ๊ายบาย เฮ้ย โดดลงไปสิ หายไปไหนอยู่นี่ไง โอ้โห เฮ้ยไปเก็บกระสุนปืนก่อน ไอหมอนี่มันใช้กอซ่าครับผมเยี่ยมกอซ่าก็สามารถเก็บกระสุนปืนกับ AK ได้นะฮะ โอ้โหกว่าจะตายได้นะ รอยครับผมรอย โดน sniper SFG แต่ถ้าให้เวลาสักพักนึงเนี่ยผมว่าโอเคเลยนะอุ๊ยมันมีศัตรูครับ ไอหมอนี่มาอีกแล้ว ชอบลงบ้านนะครับไอหมอนี่ พาเราไปแคปฐานกันเถอะ เยี่ยม reloading ปืนนี้ต้องใช้กระสุนเยอะหน่อยครับในการ ฆ่าศัตรูครับผม ครึ่งแม็กอะเฮ้ย จะมาสู้กับ M191 เหรอ เพื่อติดบ้าน สลายติดบ้าน ตอนนี้ศัตรูแคปฐานแล้วนะครับ ทำอะไรเพื่อนมาเฝ้าโลงเฉยตรงเนี้ย จะเอามีดมาบู๊เหรอ จะเอามีดมาบู๊เหรออุ๊ย อะไรอ่ะ1911วู้ ออกจากตรงนี้ด่วนๆ ไปแล้วอุ้ย เห็นไหมเราวิ่งเข้าบ้านไปแล้วเมื่อกี้เนี่ย แล้วก็ตายข้างนอก มันเป็นอย่างนี้อีกแล้ว แต่ไม่เป็นไรเราทำภารกิจเสร็จแล้วนะครับโดยการแค่ฐาน เอามีดมาบู๊เหรอ damage 99 damage โอ้เราไม่ได้ใช้แบบ burst เลยว่าเอ้ยมันมีศัตรู มันเข้าไปข้างบนนะครับ เกิดอะไรขึ้น อ้าว ยืนนิ่งเฉย ฉันเจอแกแล้ว ฉันเจอแกแล้ว191มาบวกเลย เนี่ย191อ่ะไม่ทำให้ผิดหวังอยู่แล้วนะครับ ปุ๊บ คิวไป44ตัวนะฮะ โดย AK-12 สุดยอดเลยครับ ก็เป็นไงกันบ้างนะสำหรับปืน AK-12 นะครับผมยิงแบบ auto ก็ดี ยิงแบบ burst ก็ดีนะครับแต่ผมไม่แนะนำตรงที่ semi นะครับ semi ไม่ดีครับผมมันไม่ได้แตกต่างกับ auto ถ้าคุณจะใช้ semi นะให้คุณใช้ auto ดีกว่า เพราะว่า <laughs> ยิงศัตรูไม่ค่อยตายนะครับ แต่ถ้าเป็นในระยะกลางๆในระยะประชิดนะครับถ้าแบบคนเซียนๆกว่านี้เนี่ยน่าจะทำประสิทธิภาพของปืนได้ดีกว่านี้นะครับ และสุดท้ายนี้นะครับมันก็ขึ้นอยู่กับประสบการณ์ของผู้เล่นที่จะเล่นมากน้อยเพียงใดนะฮะอย่างผมนี่ก็ ไม่ได้จับมาแบบค่อนข้างนานพอสมควรนะครับเพราะไปสิงอยู่ใน War Thunder อยู่ ก็ถือเป็นปืนที่ดีนะครับแถมเป็นปืนเริ่มต้นด้วยนะสำหรับใครชอบคลิปนี้นะฮะก็อย่าลืมกด Subscribe เพื่อรอรับชมผลงานต่างๆเข้ามานะครับถึงแม้ว่าผมจะลงคลิปช้าก็ตามโอเคงั้นก็สำหรับคลิปนี้สวัสดีบ๊ายบายครับผม